ปลากดหัวแข็งนะครับชื่อสามัญ เราก็มาดูกันมันเป็นปลาที่อยู่น้ำกร่อยนะครับ แล้วเป็นปลาที่ เป็นตัวดีเลยที่จะคอยสู้กับคางดำเพราะว่ามันอยู่บนบนพื้นน้ำนะครับคางดำก็ทำรังใช่ป่ะตัวนี้จะคอยกวนนะครับ เป็นปลาที่อยู่บนพื้นน้ำและตัวนี้มันก็กินคางดำเข้าไปนี่ดูจับดูก็รู้ว่าเป็นเป็นคางดำเพราะเราใช้นี่คางดำเป็นเหยื่อนี่ดูตัวดูนี่นี่ฮะเป็นเชฟคางดำเลยนะครับ นี่ดูนะ นะนี่หัวนี่ตัวนี่ตัวนี่ครีบคางดำนะครับเดี๋ยวให้ดูงี้คางดำจริงๆอ่ะ
อีกกล้วยแตกแล้วว่าไป
อันนี้ กระเพาะของปลากดครับ
งั้นอย่างนี้ในอนาคตถ้าเกิดทองมันถึงจุดที่มันเริ่มเริ่มลง
คางดำตายังใสๆอยู่เลยขุดนิดเดียวนะ นะสรุป ปลากดอะ ที่อยู่บนพื้นน้ำทั้งหลายนะครับ ปลากดที่อยู่บนพื้นน้ำแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำเจ้าพระยาสู้กับปลา invasive species ได้นะครับนะเพราะมันกินหมดนะครับเนี่ยคางดำเห็นเลยปลากด อุกปลากดหัวฝานปลากดแข็งปลากดอะไรต่างๆในแม่น้ำนะครับ กิน invasive species ได้